เป็นยังไงชมในคลิปค่ะ
ตะวันมาเลยตะวันมา
โอ้ยตะวันลูก
โอ้ โห
มันไปได้ไหมอ่ะ
โอ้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 โอ
โอ้ย
นี่คุณสจีหัว้เราะดังไปนะ
ย
<laughs> หัวเราะดัง
นี่แหละฮะเอามาให้ดูกันทำไมครับคุณถึงกับกั้นขำไว้ไม่อยู่เลยนะฮะอันนี้เขาพยายามจะเล่นสไลเดอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็
นะก็ ด้วยขนาดของตัวอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยก็ไม่เป็นไรหรอกคือจะบอกว่ามันก็
เนี่ย ค่ะ
เกิดขึ้นได้แหละเดี๋ยวพอโตขึ้นนะ
ค่ะแต่ว่าเนี่ย
สูงปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดเลย
คือน้องตะวันเนี่ยไม่ละความพยายามนะขึ้น2
ครับ
สองรอบเลยเหรออ๋อ
รอบเลยนะ น้องก็คงอยากจะเล่นแหละ
อืม
ชาวเน็ตเห็นแล้วว่าน่ารักจังลูกเดี๋ยวนะจะฟ้องคนผลิตให้นะทำไม่ได้
ครับ
เออ
มาตรฐานวันหลังต้องทำให้มันใหญ่กว่านี้ลูก
ใช่
นะบางคนก็บอกเอาแกนกลางออกดีไหมน้องจะได้แบบว่าลื่นไหลได้
เออ
อ๋อ
นะคะ
เครื่องเล่นผิด
ครับ
เล็กไปหน่อย
<laughs>